ตอนที่ เจ็ดสิบสองเดินทางกลับ ในห้องน้ำแข็งบนภูเขาด้านหลังต้นหยากำลังถือไข่มุก ประกายราตรีพลางตั้งอกตั้งใจอ่านเคล็ดวิชากำลังภายในที่สลักอยู่บนผนังหินนี่นะหรือเคล็ดวิชาโพธิจิตใช่แล้วต้วนไปเย่ตอบต้นเหยากล่าวว่ามิน่าเล่าท่านอาจารย์ถึงต้องมอบกระบี่เหล็กเหมันเซนหมิงให้ท่านขีดสุดของปราณมืดขีดสุดของพิษร้ายสองอย่างประกอบกันย่อมช่วยให้การฝึกบรรลุผลเป็นเท่าตัวแต่ก่อนตนเองก็ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมเหล็กท่อนหนึ่งถุงถูกขนานนามว่าใต้ล่าไร้ผู้ต่อกรยังคิดอยู่เลยว่าบางทีจะมีสักวันที่มันจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างอื่นแต่มาตอนนี้ถึงจะเพิ่งเข้าใจว่ากระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงนั้นควรมีหน้าตากระดำกระด่างเช่นนี้ส่วนเรื่องที่ว่ามันจะเป็นเหล็กผุๆหรือจะเป็นกระบี่มารก็นั้นขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนถือมันต้วนไปเย่ถามว่าหนาวไหมอะพอได้อยู่ต้นยาวเอ่ยตอนเด็กๆข้าเอาแต่อยากจะมาห้องน้ำแข็งนี้แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่เคยอนุญาตต้นไปเย่แย้มยิ้มจากนั้นยืนพิงผนังหินเหม่อลอยจะไม่ออกไปดูสักหน่อยจริงๆหรือต้นเหยาถามต้นไปเย่ส่ายหัว ต้นเหยามองพี่ชายแล้วคิดจะพูดอะไรอีกแต่จู่ๆประตูหินก็เปิดออกเสียก่อนต้วนไปเย่หัวใจพลันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มหันหน้ามองออกไปแต่ว่าคนที่เข้ามามีท่านอาจารย์เพียงคนเดียวต้วนไปเย่สีหน้าแข็งค้างเล็กน้อยประกายดวงตาพลันหายวับไปทันทีต้นเหยาถามว่าฝ่าบาทจะทรงพังจวนชีหนานแล้วหรือหนานหมอเยียกล่าวสิ่งที่ควรพูดก็พูดไปเรียบร้อยฝ่าบาทไปแล้วกำลังเสด็จกลับเมืองหลวงต้วนไปเย่ค่อยๆหลับตาน้ำเสียงแหบพร่าขอพระคุณครับท่านอาจารย์ ตอนที่พระองค์เสด็จมาก็ไปพบกับมือสังหารเข้านั้นหมอเยียกล่าวต่อไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีความเป็นมาอย่างไรองครักษ์เงาต่างก็รับบาดเจ็บกันหมดกระทั่งต้วนเนียนยังถูกซัดไปหนึ่งกระบวนท่าหนนี้ถึงไม่ได้ตามเสด็จกลับมาที่จวนชีหนานเพราะกำลังรักษาตัวอยู่ที่เมืองเยือกเย่กวง มือสังหารหรือต้นพระเย่พลันลืมตาขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเท่าที่ดูจากท่าทางแล้วเหมือนเมื่อกระทั่งฝ่าบาทก็ยังทรงได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกันหนานหมอเยียเอ่ยเมืองเย่กวงห่างจากจวนชีหนานราวยี่สิบกว่าวันระหว่างนี้เกรงว่าพระองค์คงจะทรงเร่งเดินทางมาทั้งๆที่ยังบาดเจ็บอยู่เป็นแน่ องครักษ์เงาบาดเจ็บต้นเนียนก็ไม่อยู่ระหว่างทางกลับจะทำอะไรต้นเหยาถาม ยังไม่ทันจะได้รับคำตอบต้นไปเยกออกไปจากห้องน้ำแข็งเสียแล้วฟับ อาชาสีดำปลอดควบตะมึงยำว่าครั่งไปตามถนนชาวบ้านชาวเมืองในตลาดต่างพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางทั้งหวาดกลัวทั้งบ่นปอดบ่นแปดนี่มันคนกักขะหยาบคายจากไหนกันนะถึงได้ไร้มารยาทถึงเพียงนี้เพียงแต่พอคอยหลังเขาไปยังทันได้ตั้งร้านรวงกันใหม่ก็มีอีกคนลงแทรกเคี่ยนมาก็เร่งตามมาทำให้คนต้องหอบตะกร้าสารหลบกันอีกหนแต่ว่าหนนี้เห็นชัดแล้วที่แท้คนบนหลังม้าก็คือต้นเหยานั่นเอง ทุกคนพลันตบมือเกรียวกราวโดยไม่ได้นัดหมายท่า <laughs> ทุ่งท่าการขี่ม้ายอดเยี่ยมยิ่งอย่างไรเสียไม่ว่าใครก็ล้วนรักเสียวหวังเยียยามเยาว์วัยผิวพรรณละเอียดอ่อนนุ่มโตขึ้นมากันหล่อเหลางามสง่ายิ่งมองก็ยิ่งถูกอกถูกใจอยากจะยกลูกสาวตกแต่งด้วยเสียเหลือเกินขี่ม้ากลางตลาดก็ไม่เป็นไรเพราะดูแล้วคงเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเป็นแน่ ดวงตะวันขึ้นคล้อยต่ำลงสู่ยอดเขาชูเหยียนผูกม้าเอาไว้กับต้นไม้ส่วนเองก็ไปหาพื้นที่โล่งกลางป่าและนำกิ่งไม้แห้งมาก่อกองไฟจากนั้นกันมานั่งเมื่อลอยอยู่ด้านข้างไม่ได้กินอะไรต้นยาวเอ่ยขึ้นจากด้านหลังฝ่าบาทชูเหยียนยังคงถือกิ่งไม้เขี่ยกองไฟอยู่เช่นเดิมไม่ได้หันหน้ามาฝ่าบาทต้นยาวนั่งลงข้างๆพลางเอียงหน้ามองเขารู้สึกหวาดหวั่นอยู่บ้าง โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะชูเหยียนปัดละอองน้ำที่เกาะอยู่บนไหล่ให้เวลาสามปีผ่านไปรวดเร็วจริงๆตรงต่อไปอีกหนึ่งชั่วยามก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆต้นยาวกล่าวไม่สู้คืนนี้ไปพักกันที่นั่นแม้จะเป็นสถานที่แร้นแค้นแต่ก็ยังพอมีหลังคาคุ้มหัวดีกว่าอยู่กลางดินกินกลางทรายเช่นนี้อยู่ในป่าอิสระเสรีดีชูเหยียนเอ่ยคืนนี้แสงดาวสุกสว่างสวยอีกด้วยดูท่าทางหิมะคงไม่ตก ต้นยาวกล่าวว่าอย่างนั้นข้าไปล่าไก่หิมะมาสักสองสามตัวก็แล้วกันที่นี่ไม่มีอะไรอื่นให้กินแล้วไม่จำเป็นชูเหยียนเอ่ยเจ้ามาพบหน้าเราได้เท่านี้ก็ดีมากแล้ว จวนชีหนานส่งกองกำลังทหารมาแล้วตอนนี้กำลังเฝ้าอยู่นอกป่าต้นยาวกล่าวยังมีหมอด้วยได้ยินท่านอาจารย์บอกว่าฝ่าบาทคล้ายจะทรงได้รับบาดเจ็บจะให้เขาเข้ามาใหม่พะยะค่ะไม่เป็นไรหรอกแค่แผลคมกระบี่เท่านั้นชูเหยียนเอ่ยพวกทหารเราจะรับไว้ชั่วคราวส่วนเจ้าหากไม่มีเรื่องอื่นอีกก็รีบกลับไปพักผ่อนแต่หัววันเถอะไม่จำเป็นต้องมาอยู่ที่นี่ ต้นเหยากล่าวว่าฟ้าสว่างแล้วข้าค่อยไปก็ได้ชูเหยียนแย้มยิ้มและเฝ้ากองไฟพลางเมื่อลอยต่อไปไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาอีกในป่าเงียบสงัดจนแทบยินเสียงใบไม้เสียดสีกันจะไม่เอ่ยถึงพี่ชายสักคำเลยจริงๆหรือต้นเหยาถือหญ้าแห้งทั้งรู้สึกโล่งอกจนต้องถอนหายใจทั้งรู้สึกสลดหดหู่จนอยากร้องไห้ พอล่วงเข้าสู่ช่วงค่อนคืนหลังฉู่เหยียนก็เปลี่ยนท่ามานั่งพิงต้นไม้ก่อนจะหลับสนิทต้นยาวปลดเสื้อคลุมของตัวเองออกมาห่มให้เขาอย่างระมัดระวังและก็เติมฟืนให้กองไฟสว่างโรจน์ขึ้นอีกจากนั้นก็นั่งอยู่ด้วยจวบจนกระทั่งทิศตะวันออกเริ่มสว่างเรืองจึงค่อยหมุนกายจากไป <coughs> พอได้ยินเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินห่างออกไกลออกไปฉู่เหยียนก็ลืมตาขึ้นเอาแต่จ้องมองท้องฟ้าใบหน้าไร้อารมณ์ต้นเหยาเดินตรงออกมาจากป่าจากนั้นก็เอ่ยไปกันเถอะกลับจวนการฝ่าบาทไม่ทรงเป็นอะไรตอนนี้ไม่เป็นอะไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าระหว่างทางจะไม่เกิดเรื่องขึ้นต้วนไปเย่กล่าวข้าจะส่งเขากลับเมืองหลวงรู้อยู่แล้วละไม่แปลกใจเลยสนิทต้นเหยาถอนหายใจอย่างนั้นข้ากลับจวนก่อนแล้วท่านเดินทางระวังตัวด้วยต้วนไปเย่พยักหน้าแล้วสาวเท้าก้าวเข้าไปในป่า นอนไม่หลับมาทั้งคืนฉู่เหยียนรู้สึกวิงเวียนศีรษะนิดหน่อยหลังจากหาลำธารสายเล็กได้ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเยียบถึงค่อยรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นบ้างพอหันกลับมาก็เห็นกองทหารชีหนานยืนเรียงสองแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยรออยู่แล้วพร้อมทั้งยังมีรถม้าอีกคันมาด้วย ทหารพากันก้มหน้าคุกเข่าข้างเดียวก่อนเอ่ยว่าถวายบังคมฝ่าบาทลุกขึ้นเถอะฉู่เหยียนกล่าวพลางกระแอมกระไอเบาๆจากนั้นก็ค้อมเอวมุดเข้าไปในรถม้าด้านในมีผ้าห่มไหมและเตาผิง ยังมีขนมและชาร้อนกับหนังสืออีกสองสามเล่มด้วยดูท่าทางคงกลัวว่าเขาจะเบื่อระหว่างทางไป ไปชี้คนขับรถม้าเหวี่ยงแส้บังคับรถม้ามุ่งหน้าขึ้นทางเหนือ ชงหยางหลีเอ๋อฉีสุยเทียนหมินเมืองแล้วเมืองเล่าที่ผ่านมาตลอดทางยิ่งพาให้ห่างจวนชีหนานมากขึ้นทุกทียามราตรีท้องฟ้ามืดมิดที่โรงเตี๊ยมในเมืองหงมู่ฉู่เหยียนกำลังเหงียนหน้าดื่มเหล้าขาวพอล่วงเข้าปากก็เผ็ดร้อนละคายคอจนน้ำตาคลอเบ้าข้ามแม่น้ำเหมิงฉีไปก็เป็นชายแดนอาณาจักรฉูแล้วในเมื่อตามมาตลอดทางแต่ทำไมกระทั่งโผล่หน้ามาก็ยังไม่ยอม รู้อยู่เนาะต้วนไปเย่เนาะต้วนไปเย่เจ้านี่ใจร้ายจริงๆถ้วยเหล้าในมือพลันร่วงลงพื้นแต่กระจายเป็นสิ่งเสียงในทันทีฉู่เหยียนหลับตาหัวใจเจ็บปวดราวถูกมีดกรีดว่าสีหน้ากลับเย็นเยียบ เดิมทีเมืองหงหมู่ก็นับว่าเป็นเมืองสำคัญของชีหนานแต่ต่อมาเป็นเพราะการปรับเปลี่ยนเส้นทางแม่น้ำจึงทำให้ค่อยๆสูญเสียสถานเมืองที่มั่นไปประกอบกับผืนดินก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์อะไรทำให้ปลูกผลไม้รากไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ขึ้นด้วยเหตุนี้เองไม่กี่ปีที่ผ่านมาไพร่ฟ้าประชาชนจึงย้ายถิ่นฐานออกไปเป็นจำนวนมากในเมืองนี้จึงมีบ้านว่างอยู่หลายหลัง บางบ้านกระทั่งกลอนประตูยังขึ้นสนิมไปแล้วด้วยสามเปลวเทียนขยับไหวสัตว์ส่องเห็นบรรดาโต๊ะเก้าอี้เครอะฝุ่นที่อยู่โดยรอบ รวมไปถึงดวงหน้าดุร้ายของชายสิบกว่าคนบนโต๊ะยังมีกระบี่ยาวและชุดท่องราตรี ชุดสีดำที่ใส่เพื่ออำพรางตัวยามค่ำคืนทำการ ภารกิจ ลับ แค่มองก็รู้ว่าคืนนี้ต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นทุกคนกำลังหารือกันน้ำเสียงแผ่วเบาที่เอ่ยมากลับเป็นภาษาต่างแคว้นพอลองดูหน้าตาอีกทีแต่ละคน ล้วนมีคิ้วหนาผิวเข้มโหนกแก้มสูงคล้ายจะมาจากแถบหนานหยาง หนึ่งในนั้นเป็นชายที่มีจมูกงองมท่าทางน่าจะเป็นหัวหน้าหลังจากยกถ้วยเหล้ากระดกดื่มจนหมดในคราวเดียวจากนั้นก็ ตบโต๊ะก่อนจะหยิบกระบี่เดินนำหน้าออกไปด้านนอกเพียงแต่ยังไม่ทันจะไปออกนอกประตูจู่ๆเขาก็ชะงักเท้าไปเสียก่อน ต้วนไปเย่ถือกระบี่ยืนอยู่กลางลานพลางมองคนเหล่านั้นด้วยสายตาเย็นชาสวมใส่ชุดสีดำที่แทบจะกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับท้องฟ้ายามราตรี หน้ากากสีเงินส่องประกายแวววาวเย็นเยียบภายใต้แสงจันทร์แววตาราวกับพยัคฆ์กระหายเลือดเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายก็คิดไม่ถึงว่าอยู่ดีๆจะมีใครโผล่มากลางลานเช่นนี้จึงต่างตื่นตระหนกจนใบหน้าถอดสีในทันทีแต่ละคนพากันชักกระบี่พุ่งเข้าใส่ ต้วนพระเยกกล่าวว่าไม่รู้จักประมาณตนคนจมูกงุ้มพลันกระดางเสียงพิลึกพิลั่นจากนั้นก็กระโจนกายกลางอากาศเงื้อกระบี่ฟาดลงมา กระบวนท่าแปลกประหลาดเป็นที่สุดเมื่อพินิจดูให้ดีก็ไม่คล้ายเป็นคนแต่เหมือนเป็นผีดิบเสียมากกว่าคนที่เหลืออีกสิบกว่าคนต่างก็บุกจู่โจมมาจากรอบทิศพยายามจะล้อมสังหารคนต้วนไปเย่เบี่ยงกายหลบหลีกในมือพลันปรากฏปรากฏประกายแสงสว่างวาบกระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงส่งเสียงกระทบกระทั่งสั่นไหวท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บชั่วอึดใจที่มันได้สัมผัสเลือดสดอีกครั้งตัวกระบี่พลันปรากฏลวดลายอัศจรรย์พันลึก เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลือดสดๆพลันพุ่งกระฉูดเปรอะเปื้อนเต็มกำแพงจิตสำนึกจมจ่อมอยู่ภายใต้ความตื่น ตื่นตระหนกหวาดกลัวและเจ็บปวดทรมานพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียวยิ่งไปกว่านั้นยังพ่ายแพ้อย่างย่อยยับอีกด้วยความสามารถแตกต่างกันมากถึงเพียงนี้ทำให้แยกแยะไม่ได้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้ที่แท้แล้วเป็นเทพหรือเป็นผีกันแน่ไม่เช่นนั้นจะเคลื่อนไหวได้ว่องไวขนาดนี้เชียวหรือ ต้นพะเย่เก็บกระบี่คืนฝักและโบกมือเรียกองครักษ์เงาที่ติดตามมาด้วยก่อนกดเสียงต่ำสั่งการอะไรบางอย่างสองสามประโยคขอรับองครักษ์เงาผงกศีรษะ หลังจากพาหลังจากพาคนพวกนั้นไปหมดแล้วก็จัดการเผาบ้านร้างนี้ทิ้ง เป็นเพราะรอบด้านไม่มีใครอาศัยอยู่ดังนั้นจวบจนกระทั่งเช้าวันต่อมาแล้วนั่นเองถึงได้มีนักการของจวนว่าการเดินลาดตระเวนมาพบเข้าว่าเกิดไฟไหม้จึงรีบรายงานให้ทางการทราบโชคยังดีที่ไม่มีคนอยู่ไม่อย่างนั้นเกรงว่าคงจะมีคนตายเป็นแน่ วันนี้เที่ยงแล้วก็ยังไม่เห็นฉู่เหยียนออกมาผู้บัญชาการกองกำลังทหารชีหนานติดตามมาด้วยจึงแข็งใจเคาะเปิดประตูแล้วเอ่ยอย่างระมัดระวังฝ่าบาท วันนี้ทรงเร่งเดินทางต่อไหมพะยะค่ะฉู่เหยียนส่ายหัวพักต่ออีกสองสามวันก็แล้วกันเราเหนื่อยผู้บัญชาการรีบน้อมรับคำสั่งก่อนช่วยงับปิดประตูให้เขาอีกครั้ง ต้นไป๋เย่นั่งกอดกระบี่อยู่บนหลังคาชะเง้อมองไปยังโรงเตี๊ยมหงหมู่ หน้าต่างไม่ได้ถูกปิดไว้จึงสามารถเห็นเงาคนได้รางๆไม่ว่าเป็นตอนที่กำลังกินข้าวอ่านหนังสือหรือนั่งเหม่อลอยก็ตามที ฉู่เหยียนแกะผ้าพันแผลตรงต้นขาออกบาดแผลไม่ลึกจนเห็นถึงกระดูกเหมือนก่อนหน้านี้แล้วทว่ายังคงมีเลือดซึมอยู่พอกัดฟันใส่ยาใหม่เสร็จแผ่นหลังก็ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเย็นๆฉู่เหยียนวางขวดยาไว้ด้านข้างใบหน้าขาวซีดพลางถอนหายใจด้วยความโล่งอกหมอเทวดาอันดับหนึ่งในใต้หล้าก็ยังสามารถปรุงยาทาแผลที่เจ็บแสบจนตายเช่นนี้ได้ด้วย พระกระยาหารค่ำมาโดยเร็วว่าขวัญกลับมาทีเมนองค์ชายน้อยและรู้สึกหวั่นหายใจนักเฮ้ย อะไรเนี่ย หน้าหายสองเก้าแปด สองเก้าเก้าสามร้อยเป็นไหนขออภัยหน้ามันหายไป เดี๋ยวนะ หน้าหาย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  หน้ามันหายไปสองสามหน้า อืมต้องอ่านข้ามเลยเนาะอืม ตัดตอนจบของตอนที่เจ็ดสิบสองตรงนี้ก่อนนะครับเพราะหน้ามันหายไปสามสี่หน้าเนาะขอบคุณครับ